ดาวกับไพ่ทาโร่ Major สิบ ใบ และ Minor สามสิบหก ใบ ศาสตร์ตะวันตก เริ่มจากดาวอาทิตย์ Major The Sun Minor สามไม้ หกถ้วย สิบดาบ สี่เหรียญ และแปดเหรียญ ดาวจันทร์ Major The High Priestess Minor เก้าไม้ สี่ถ้วย สองดาบ เจ็ดดาบ หกเหรียญ ดาวอังคาร Major The Tower Minor สองไม้ เจ็ดไม้ ห้าถ้วย สิบถ้วย เก้าดาบ สามเหรียญ ดาวพุธ Major The Magician Minor แปดไม้ สามถ้วย หกดาบ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ ดาวพฤหัส Major Wheel of Fortune Minor หกไม้ เก้าถ้วย สี่ดาบ แปดดาบ สองเหรียญ ดาวศุกร์ Major The Empress Minor สี่ไม้ สองถ้วย เจ็ดถ้วย ห้าดาบ เก้าเหรียญ ดาวเสาร์ Major The World Minor ห้าไม้ สิบไม้ แปดถ้วย สามดาบ เจ็ดเหรียญ ดาวยูเรนัส Major The Fool ไม่มี Minor ดาวเนปจูน Major The Hangman ไม่มี Minor ดาวพลูโต Major Judgment ไม่มี Minor ทั้งหมดนะครับ สิบ ดาวด้วยกันนะครับ จะมีดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์นะครับ เจ็ดดวงนี้จะมีไพ่ Major อย่างละหนึ่งใบ และมี Minor นะครับ อย่างละห้าใบนะครับ แต่ยกเว้นเฉพาะดาวอังคาร Tower นะครับ จะมี Minor อยู่หกใบนะครับ ยูเรนัส เนปจูน พลูโต มีไพ่ Major อย่างละหนึ่งใบ แต่ไม่มีไพ่ Minor นะครับ จบครับ ขอบคุณครับ